ไฮไลท์พิมพิชยา ก๊กรัมย์สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้วงการวอลเลย์บอลยุโรปเมื่อเธอก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของน็องซี่ในการทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลถ้วยฝรั่งเศสได้อย่างสง่างามท่ามกลางเส้นทางที่เต็มไปด้วยแรงกดดันความคาดหวังและการแข่งขันอันเข้มข้นจากบรรดาทีมชั้นนำของประเทศฝรั่งเศสความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องความมุ่งมั่นเกินร้อยและหัวใจ ที่ไม่ยอมแพ้ของนักตบสาวไทยคนนี้ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลน็องซี่ถูกมองว่าเป็นทีมม้ามืดไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเขาจะก้าวมาไกลถึงรอบลึกของถ้วยรายการใหญ่แต่ด้วยการเสริมทัพที่ลงตัวโดยเฉพาะการมาของพิมพิชยาทำให้โฉมหน้าของทีมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเกมรุกที่เคยขาดความเฉียบคมกลับกลายเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งต้องระวังทุกวินาทีที่เธออยู่หน้าเน็ตความสามารถในการกระโดดสูงจังหวะฟาดที่รวดเร็วและพลังตบที่หนักหน่วงทำให้เธอกลายเป็นอาวุธลับที่ไม่มีทีมใดรับมือได้ง่าย ในรอบก่อนรองชนะเลิศพิมพิชยาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้เล่นระดับท็อปเมื่อเธอทำคะแนนเกิน ยี่สิบ แต้มในเกมเดียวพร้อมทั้งช่วยเกมรับด้วยการบล็อกสำคัญหลายครั้งจังหวะหนึ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดคือการกระโดดบล็อกสามคนพร้อมกันปิดเกมรุกของคู่แข่งอย่างเด็ดขาดก่อนที่เธอจะวิ่งย้อนมาทำคะแนนสวนกลับในจังหวะถัดไปสะท้อนถึงความฟิตและสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม เมื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศความกดดันเพิ่มขึ้นหลายเท่าสนามแน่นขนาดไปด้วยแฟนบอลเสียงเชียร์ดังกึกก้องตลอดการแข่งขันเซตแรกเต็มไปด้วยการดวลที่สูสีแต้มไล่กันแบบไม่มีใครยอมใครพิมพิชยาเริ่มต้นเกมด้วยความมั่นใจเธอขึ้นตบจากตำแหน่งหัวเสาแบบแม่นยำบอลพุ่งลงเส้นข้างอย่างเฉียบคมเก็บแต้มสำคัญให้ทีมอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากตัวเซตมักเลือกฝากความหวังไว้ที่เธอและบ่อยครั้งเธอก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยคะแนนที่เปลี่ยนเกม เซตที่สองคือบทพิสูจน์ความนิ่งของเธอเมื่อคู่แข่งพยายามเสิร์ฟกดดันใส่เธอโดยตรงหวังทำลายจังหวะเกมรุกแต่พิมพิชยารับมือได้อย่างยอดเยี่ยมเธอปรับตำแหน่งยืนรับบอลแรกอย่างมั่นคงและพร้อมเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกในจังหวะเดียวความหลากหลายในการเข้าทำไม่ว่าจะเป็นลูกตบเฉียงมุมลูกหยอดหลังบล็อกหรือการตีเสยปลายมือทำให้แนวรับฝั่งตรงข้ามอ่านทางได้ยาก ช่วงปลายเซตที่สามน็องซี่ตกเป็นรองคะแนนตาม หลังหลายแต้มหลายคนเริ่มกังวลว่าเกมอาจหลุดมือแต่พิมพิชยาเรียกเพื่อนร่วมทีมมารวมกลุ่มพูดคุยให้กำลังใจและส่งสัญญาณให้ทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจจังหวะถัดมาเธอตบสามแต้มมาติดไล่คะแนนกลับมาอย่างรวดเร็วเสียงเชียร์ในสนามเปลี่ยนจากความเงียบเป็นเสียงเฮก้องสุดท้ายทีมสามารถพลิกกลับมาปิดเซตได้อย่างเหลือเชื่อ ผลงานของเธอในแมตช์นั้นทำคะแนนรวมสูงสุดของเกม และมีเปอร์เซ็นต์การตบสำเร็จ ในระดับที่น่าทึ่งสื่อฝรั่งเศสหลายสำนักยกย่องว่าเธอคือกุญแจสำคัญของชัยชนะพร้อมตั้งฉายาให้ว่าเครื่องจักรทำแต้มจากเอเชีย ขณะที่แฟนบอลไทยต่างแชร์คลิปไฮไลท์กันอย่างกว้างขวางแสดงความภาคภูมิใจที่เห็นนักกีฬาหญิงไทยสร้างชื่อเสียงในลีกยุโรป การผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไม่เพียงเป็นความสำเร็จของทีมแต่ยังเป็นก้าวประวัติศาสตร์ของพิมพิชยาในเส้นทางอาชีพของเธอจากการเริ่มต้นในลีกไทยสู่การพัฒนาฝีมือในเวทีนานาชาติและวันนี้เธอกลายเป็นกำลังหลักของสโมสรยุโรประดับสูง ความสามารถของเธอไม่ได้จำกัดแค่เกมรุกแต่ยังรวมถึงความเป็นผู้นำในสนามการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม และการรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นอย่างสม่ำเสมอ โค้ชของน็องซี่กล่าวชื่นชมว่าเธอเป็นนักกีฬาที่เรียนรู้เร็วปรับตัวกับระบบทีมได้ดี และมีทัศนคติยอดเยี่ยมต่อการฝึกซ้อมทุกครั้งที่ทีมต้องการคนลุกขึ้นมาสร้างความแตกต่างเธอไม่เคยหลบเลี่ยงความรับผิดชอบความกล้าที่จะรับบาทสำคัญในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายทำให้เธอได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ช ในมุมของแฟนบอลไทยความสำเร็จครั้งนี้คือแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่เด็ก และเยาวชนที่กำลังฝึกซ้อมวอลเลย์บอลได้เห็นตัวอย่างของความพยายามที่นำไปสู่เวทีระดับโลกภาพของพิมพิชยาชูมือฉลองชัยชนะกลางสนามฝรั่งเศสกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฝันที่เป็นจริง รอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะมาถึงจึงเต็มไปด้วยความคาดหวังน็องซี่จะต้องเผชิญหน้ากับทีมแกร่ง ที่มีประสบการณ์สูงและขุมกำลังแน่นปึกแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่กำลังพุ่งทะยานและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทุกเกมพิมพิชยาและเพื่อนร่วมทีมมีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ หากสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จนั่นจะเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าผลการแข่งขันรอบชิงจะออกมาอย่างไรการพาน็องซี่เข้าสู่รอบสุดท้ายของถ้วยฝรั่งเศส ได้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์สโมสรและชื่อของพิมพิชยา ก๊กรัมย์จะถูกจารึกไว้ในฐานะนักตบสาวไทยผู้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้กับนักกีฬาไทยในเวทียุโรปอย่างแท้จริงเรื่องราวของเธอคือบทพิสูจน์ว่าด้วยความมุ่งมั่นวินัยและความกล้าฝันไม่มีเป้าหมายใดไกลเกินเอื้อมและค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนานในวงการวอลเลย์บอลทั้งไทยและฝรั่งเศส